ทำอยู่สามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องอติตานะครับทางช่องเจ็ดกับน้องปุ๊กลุกนะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องรักเร่กับน้องแพนเค้กนะครับแล้วก็เรื่องที่สามที่เปิดกล้องไปคือเรื่องลูกไม้ไกลต้นกับน้องมินนะครับผมช่องเจ็ดหมดเลยครับ
ค่ะ นี่จะบอกว่าถ้าไม่นาทีทองก็ไม่ได้นะคะสามเรื่องเลยนะคะคุณอ๋อม
ไม่จริงๆมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นละครบางเรื่องมันใช้เวลาถ่ายทำนานค่อนข้างละเอียดอ่อนอะไรอย่างนี้ครับก็เลยแบบว่าเลยหน่อยครับ
ก็เลยต้องมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ยังไงก็แบบว่าอยากให้พี่อ๋อมมาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับ ครับผมยินดีครับผม
ยินดีเลยนะเพราะว่าแฟนคลับเราก็ชอบมากแบบว่ามาใกล้ชิดกับพี่อ๋อมนะคะวันนี้จริงๆต้องพูดว่าวันนี้เนี่ย Skin Doctor ของเรานะคะก็ถือว่าเป็นเกียรติมากที่แบบว่าเราแบบว่าให้พี่อ๋อมเนี่ยมาที่นี่มาพร้อมแบบว่าเสียงเพลงนะคะถึงสองเพลงแล้วก็ยังมาแจกด้วยนะคะเป็นกระเป๋าสวยๆพร้อมลายเซ็นของพี่อ๋อมแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นกิจกรรมพิเศษค่ะอย่างที่พี่อ๋อมได้เห็นว่าด้านล่างเนี่ยนะคะอาจจะเห็นเหล่าบรรดาแฟนคลับที่บังอยู่คือเราจะมีตัวเครื่องค่ะพี่อ๋อม
ครับ ครับผม ครับ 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 ครับ
เป็นเทคโนโลยีที่เป็นอีกหนึ่งสถาบันนะคะเรานำเข้ามาจากประเทศออสเตรเลียค่ะซึ่งสามารถตรวจเช็ควิเคราะห์สแกนผิวหน้า
ครับ ครับ
แล้วสามารถบอกได้เลยว่าคุณมีปัญหาผิวบริเวณมุมไหนส่วนไหนของบนใบหน้าแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ
โอ้โหคือเห็นชัดทุกรูขุมขนเลยและและแก้ไขได้ด้วยใช่ไหมครับ
เห็นชัด ถูกต้องค่ะวันนี้เนี่ยถือได้ว่าถ้าเกิดว่าใครมานะคะพี่อ๋อมจะถือว่าเป็นโอกาสพิเศษ
ดีมากๆนะ ครับผม
เพราะคุณจะได้รับสิทธิ์ในการตรวจเช็ควิเคราะห์ผิวหน้าด้วยตัวเครื่อง ทรี ดี Skin Scanner เนี่ยค่ะ
ครับ
ฟรีหนึ่งครั้งมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
โอ้ดีมากๆเลยครับผม
ใช่ค่ะวันนี้เนี่ยมาเดินเข้ามาเนี่ยนะคะจะได้รับสิทธิ์เลยอย่างแรกเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราอยากจะเรียนเชิญพี่อ๋อมลงไป
ได้ครับ
เครื่องด้านล่างนะคะโอเคเอามาค่ะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาต
ได้ฮะเดี๋ยวเข้ามาครับ คือจริงๆผมอยากจะบอกว่าสมัยนี้เนี่ย
ค่ะ
ผู้ชายก็ต้องดูแลผิวหน้าเหมือนกันนะครับคือไม่ใช่แค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะฮะ
ใช่ ไม่ได้เลยนะเพราะว่า
เพราะบางทีใช่ฮะต้องใช้ผิวหน้าไปจีบสาวอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องโอ้โหพี่อ๋อมรู้ใจ
ใช่ไหมฮะ เนี่ยเดินชมนู่นชมนี่หมดเลย ครับ
อ๋อ
ตรงไหนฮะโอเค
เอาละค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่นวัตกรรมตัวเครื่องขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะนวัตกรรมตัวเครื่อง ทรีดี
ครับ
Skin Scanner ค่ะพี่อ๋อม
ไหนยกตัวอย่างคือ
วันนี้เนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่นะคะที่มาช่วยเขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับผม
ในเรื่องของการตรวจเช็ควิเคราะห์ผิวหน้ามาดูแลคุณลูกค้าวันนี้เนี่ยเรามีลูกค้าแบบ
ครับ
วี ไอพีเลยนะคะ
คุณพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณแต่แล้วแต่แล้วคุณพี่ตกใจ เอ
<laughs> ไหนอันนี้เป็นเคสตัวอย่างใช่ไหมครับที่เรามาดู
อ ใช่ค่ะอ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้เจ้าหน้าที่แนะนำตัวนิดนึงแล้วก็บอกนะคะว่าตัวเครื่องนั้นเนี่ยมันมีความพิเศษอะไรบ้างค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็น consult ของสาขารัตนาธิเบศร์นะคะ ก็อันนี้ผิวของคุณพี่เขา
ค่ะ